สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้สุขกายสบายใจในช่วงดร. Kids มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันอีกแล้วล่ะค่ะ เชื่อว่าทุกๆท่านนั้นคงอยากให้ครอบครัวของเราเต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น ทุกคนในครอบครัว รักใคร่ปรองดอง สมัครสมานสามัคคีกัน แต่หากว่ามีครอบครัวใด พี่น้องเกิดการอิจฉาริษยากันขึ้นแล้ว คุณพ่อคุณแม่จะทำยังไงดีคะ รายการของเรามีคำตอบให้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับคุณหมอสุพร อภินันทเวชซึ่งคุณหมอนั้นเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ โรคจิตเวชของเด็กโดยเฉพาะเลยค่ะ เดี๋ยวไปพบกับคุณหมอกันนะคะ
ค่ะสำหรับเรื่องการที่พี่น้องอิจฉากันนะคะปัจจุบันเราก็พบว่าเป็นปัญหาที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่มักจะมีลูก คู่มากขึ้นนะคะคือมี2คนปกติสมัยก่อนเรามีลูกกันเยอะๆเนี่ยนะคะ4 5 6 7คนเนี่ยการอิจฉากันเนี่ยกลับมีน้อยกว่านะคะแล้วก็ในบางบ้านเนี่ยที่มีเป็นลูกคนเดียวนะปัญหานี้ก็จะไม่ค่อยเจอเหมือนกันดังนั้นเรามาดูสิคะว่าถ้าพี่น้องอิจฉากันเนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่จะทำอย่างไรนะคะสาเหตุส่วนใหญ่ของการที่พี่น้องอิจฉากันเนี่ยมักจะมาจากการที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่รู้นะคะวิธีการเลี้ยงลูก ตั้งแต่ตอนเล็กๆนะคะว่าเด็กในวัย2ขวบ3ขวบเนี่ยเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากดังนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องการให้ใครมา มีความพิเศษเกินไปกว่าเขานะคะเพราะฉะนั้นในช่วงที่ลูกกำลังประมาณ 2-3 ขวบแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็มีลูกเล็กขึ้นมาอีกคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นช่วงที่ต้องระวังมากในการที่จะสอนหรือในการที่จะบอกลูกว่าเขาจะต้องยอมน้องหรือเปล่า นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าเด็กแต่ละคนมี สิทธิของตัวเองนะคะ เด็กคนพี่ก็จะมีสิทธิตามที่พี่ควรจะมีเด็กคนน้องก็จะมีสิทธิตามที่น้องควรจะมีดังนั้นเวลา สองคนนี้เขาโตไล่ๆกันมาเนี่ยนะคะอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยปลูกฝังว่าเราจะ กำหนดให้คนพี่ต้องยอมอะไรน้องบ้างและคนน้องต้องยอมอะไรพี่บ้าง ในบางครั้งเนี่ย สาเหตุอาจจะไม่ได้เกิดมาจากการเลี้ยงดูอย่างเดียวนะคะแต่อาจจะเกิดมาจากการที่ตัวเด็กเองนะคะที่มีลักษณะหรือพื้นนิสัยบางอย่างที่อาจจะเอาเขาเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองเนี่ยมากเกินไปโดยที่คุณพ่อคุณแม่เองก็อาจจะพบปัญหาเหมือนกันเมื่อกำลังเลี้ยงดูเขาอยู่เราจะรู้นะคะว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีลักษณะนิสัยเอาแต่ใจตัวหรือเปล่าสังเกตตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะคะเวลาคลอดมาเนี่ยเด็กคนนี้จะเลี้ยงยาก นะคะ ร้องเก่ง นะหรือว่าพยายามทำทุกอย่างแล้วเนี่ยลูกก็ไม่สามารถที่จะร่วมมือกับเราได้เลย อย่างเงี้ยถ้ามีพื้นนิสัยที่เป็นเด็กเลี้ยงยากเนี่ยคุณพ่อแม่อาจจะหนักหน่อย วิธีการที่จะเลี้ยงดูอาจจะต้องพบจิตแพทย์เด็กนิดหนึ่งเพื่อแนะนำในรายละเอียดบางข้อสำหรับเด็กคนนี้นะคะ สำหรับพี่น้องนะคะที่ห่างกันมากๆถ้าอายุห่างกันมากๆเนี่ยประมาณ 4-5 ปีขึ้นไปเนี่ยเราพบว่าไม่ค่อยมีปัญหาพี่น้องอิจฉากันนะคะเพราะอาจจะเป็นช่วงที่เด็กเลยวัยที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงไปแล้วนั่นคือหมอบอกว่าประมาณ 2-3 ขวบ ดังนั้นช่วงที่จะเป็นปัญหาพี่น้องอิจฉากันมากมักจะเป็นช่วงที่ห่างกันประมาณ 2-3 ปีนั่นเอง นะคะคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็จะต้องเตรียมตัวนะคะที่จะปลูกฝังเรื่องการที่เขาจะรักน้องตั้งแต่น้องอยู่ในท้องเลยสมมติว่าคุณตั้งท้องแล้วท้องที่ยื่นขึ้นมาทุกวันเนี่ยพี่จะมาสัมผัสหรือมารับรู้นะคะว่าน้องของหนูเนี่ยกำลังเติบโตขึ้นทุกวันแล้วนะจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ไม่รู้ละเราอาจจะชวนให้คนพี่เนี่ยช่วยกันตั้งชื่อน้องเลยก็ยังได้นะคะวันที่คลอดออกมาเนี่ยคุณแม่ไปนอนโรงพยาบาลคุณแม่ต้องเตรียมตัวหรือคุณพ่อเตรียมตัวเขาด้วยว่าคุณแม่กำลังไปรับน้องกลับมาบ้านถ้าเป็นไปได้เขาอาจจะไปโรงพยาบาลด้วยกันนะคะแล้วก็ไปรับน้องกลับมาด้วยกัน ในช่วงของการเลี้ยงดูก็ดีนะคะเราอย่าทำให้เขารู้สึกว่าน้องเป็นอะไรที่ พิเศษมากเลยนะคะแต่ต้องไม่ได้หรือว่าไปจับตัวไม่ได้นะคะการที่เด็กไปจับตัวน้องเนี่ยอนุญาตให้จับแต่ว่าระวังนิดนึง คือผู้ใหญ่อาจจะอยู่ใกล้ๆเพื่อระวังว่าไม่ให้เขาทำอะไรที่รุนแรงเกินไปนะคะแต่งานบางอย่างที่จะให้เขาช่วยน้องได้เช่นช่วยถือขวดนมมาให้น้องนะช่วยเอาแพมเพิร์สหรือเอากระดาษหรืออะไรก็ได้มาให้น้องนะตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยน้องได้เหมือนกัน เมื่อน้องโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะน้องจะเริ่มที่จะเริ่มแย่งของพี่แล้วใช่ไหมคะหรือว่าเริ่มที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับพี่มากขึ้นช่วงวัยที่น้องประมาณสักขวบกว่านะคะพี่ก็คงจะประมาณ 3-4 ขวบเนี่ยจะเป็นช่วงที่เด็กเริ่มแย่งของกันมากขึ้นคุณพ่อคุณแม่บางรายอาจจะเข้าใจผิดแล้วก็บอกว่าพี่ต้องยอมน้องนะเพราะน้องยังเล็กอยู่คำนี้ต้องระวังนะคะเพราะว่าทำให้พี่คนโตนี้ไม่อยากโตเลยอยากเป็นน้องเล็กเพราะว่าการเล็กอยู่นี่เหมือนกับได้เปรียบหลายอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะบอกว่าถ้าของนั้นเนี่ยเป็นของที่พี่กำลังเล่นอยู่น้องห้ามไปแย่งพี่เล่นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นของของน้องก็อนุญาตให้เล่นแล้วพี่ก็มาแย่งน้องไม่ได้เช่นกัน นะทำอย่างไรให้เขาเล่นกันด้วยดีก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่คงนั่งอยู่ใกล้ๆนะคะพอเขาเล่นกันทำท่าจะรุนแรงเราก็แยกซะนะคะบางครั้งเราเก็บของเล่นขึ้นเลยแล้วก็อดเล่นทั้งคู่อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ดีวิธีการหนึ่ง แต่หมอจะไม่ค่อยอยากแนะนำให้ตีนะคะหรือว่ามีการทำโทษกันด้วยการตีหรือว่าตำหนิดุว่าอย่างมากเกินไปเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเด็กทุกคนอยากเล่นด้วยกันเขามีความสุขในการเล่นด้วยกันแต่มีบ้างที่อาจจะเอาแต่ใจตัวเองในบางช่วงแล้วทำให้เกิดการดึงรั้งของเล่นคุณพ่อคุณแม่ก็ใช้วิธีแยกเท่านั้นเอง โตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถที่ทำให้น้องเรียนรู้ในการที่จะยอมพี่ได้ นะคะหลวงพ่อทัตตะเคยพูดบอกว่าเป็นพี่ก็ต้องเสียสละให้น้องเป็นน้องก็ต้องเชื่อฟังพี่ใช่ไหมคะงั้นตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่คุณพ่อคุณแม่สามารถปลูกฝังได้เลยว่า น้องสัก 2-3 ขวบพี่โตกว่าอีก 2-3 ปีเนี่ยน้องจะต้องเชื่อฟังอะไรพี่บ้างนะคะยกตัวอย่างเช่น การที่พี่กำลังนั่งเขียนหนังสือหรือทำงานอะไรเขาอยู่นะคะนิ่งๆน้องไม่ควรจะเข้าไปซนหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพี่ในขณะนั้นคุณพ่อแม่ต้องเป็นคนคอยจัดการให้นะคะสร้างบรรยากาศหรือว่าสร้างบริเวณนะคะให้ชัดเจนนิดนึงว่าถ้าขณะที่คนหนึ่งคนใดกำลังทำงานอยู่หรือกำลังมีสมาธิกับเรื่องใดอยู่อีกคนไม่ควรเข้าไปยุ่งแต่ยกเว้นว่าเวลาเขาอยากเล่นด้วยกันเราก็จะปล่อยให้เขาเล่นด้วยกัน ฟังแล้วเป็นไงคะคงจะไม่ยากเกินไปนะคะในกรณีที่จะป้องกันเรื่องพี่อิจฉาน้องอย่างไรก็ตามถ้าเกิดมีการอิจฉาขึ้นกันแล้วนะคะแล้วก็เป็นมากขึ้นเรื่อยๆหมอคิดว่าควรพบจิตแพทย์เด็กนิดหนึ่งเพราะว่าการที่เริ่มเป็นเนี่ยป้องกันได้แล้วก็รักษาให้หายได้มากกว่าปล่อยให้เป็นไปเยอะๆแล้วนะคะ
เห็นไหมคะท่านผู้ชม คุณหมอสุพรได้กรุณาอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาพี่น้องอิจฉาริษยากันไว้อย่างดีมากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่เกิดปัญหานี้ขึ้นในครอบครัวแล้ว ก็จะนำไปเป็นแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขได้ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงอีกแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญคือท่านใดที่อยากจะทราบปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตาม สามารถส่งมาทางรายการของเราได้เลยนะคะ เรายินดีที่จะนำปัญหาของท่านมาไขข้อข้องใจให้เสมอค่ะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Body and mind. Body and mind. สุขกายสบายใจ Body and mind. สุขกายสบายใจ